สวัสดีครับ วันนี้ก็จะเป็นเนื้อหานะครับในเรื่องของการต่อลงดินนะครับ การต่อลงดินเนี่ยนะครับมีวัตถุประสงค์อยู่ สอง ประการนะครับ ประการที่ หนึ่ง ก็คือ อทำให้ระบบไฟฟ้านะครับ มีเสถียรภาพนะครับ แล้วก็อุปกรณ์ไฟฟ้าเนี่ยนะครับ ทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพนะครับ ก็คือหมายความว่ามันจะทำให้สายนิวตันนะครับ มีศักย์ไฟฟ้าเป็นศูนย์นะครับ เพราะฉะนั้นเมื่อ วัดแรงดันนะครับ ระหว่างไลน์กับนิวตันแล้วเนี่ย เราก็จะได้ แรงดันที่มีเสถียรภาพนะครับ ก็คือจะอยู่ที่ประมาณ สองร้อยยี่สิบ โวลต์นะครับ ประการสำคัญนะครับมากๆเลยนะครับ ก็คือการต่อลงดินเนี่ยนะครับ ก็คือจะเป็นการนำกระแสที่ผิดพร่องนะครับคำว่ากระแสผิดพร่องหมายความว่ากระแสที่ไปรั่วลงโครงของเครื่องใช้ไฟฟ้านะครับ ให้ลงดินไปนะครับ เพื่อเพื่อจะทำให้ผู้ที่สัมผัสกับโครงนะครับ ที่มีกระแสไหลเนี่ยนะครับ มีความปลอดภัยนะครับ จากการโดนไฟดูด นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นสัญลักษณ์ของการต่อลงดินนะครับ หรือเราเรียกว่าการต่อลงกราว นั่นเองนะครับ นี้อุปกรณ์ไฟฟ้านะครับ ที่จะต้องต่อลงดินนะครับ คืออะไรบ้างนะครับ เราก็จะแยกเครื่องใช้ไฟฟ้าได้เป็นสองประเภท นะครับ ที่จะต้องต่อลงดินนะครับ ก็คือเครื่องใช้ไฟฟ้า ประเภทที่หนึ่งนะครับ ประเภทประเภทที่หนึ่งก็คือเครื่องใช้ไฟฟ้า นะครับ ที่มีโครงเป็น โลหะนะครับ เครื่องใช้ไฟฟ้าที่มีโครงเป็นโลหะ อาจจะเป็นโครงนะครับ หรือเปลือกห่อหุ้มนะครับ ที่เป็นโลหะนะครับ ตัวอย่างเช่นเครื่องซักผ้าใช่ไหมครับ เครื่องซักผ้า เครื่องทำน้ำอุ่น ปั๊มน้ำนะครับ เครื่องปรับอากาศนะครับ อุปกรณ์พวกนี้จะมีโครงเป็นโลหะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดมีกระแสรั่วลงโครง ก็จะทำให้โครงของเครื่องใช้ไฟฟ้าตัวนี้นะครับ มีกระแสไหลด้วยนะครับ ดังนั้นถ้าผู้ใช้งานไปสัมผัสกับส่วนที่เป็นโครง นะครับ ของเครื่องใช้ไฟฟ้าเหล่านี้นะครับ ก็จะโดนไฟดูดนะครับ แต่ถ้าเราต่อลงดินนะครับ กระแสรั่วที่เกิดขึ้นนะครับ ก็จะไหลลงดินไป ก็จะทำให้เราปลอดภัยนะครับ กับ การโดนไฟดูดนะครับ ดังนั้นเครื่องใช้ไฟฟ้าประเภทที่หนึ่งนะครับจำเป็นจะต้องต่อลงกาวนะครับ อันนี้กฎหมายบังคับนะครับ เครื่องใช้ไฟฟ้าที่ไม่ต้องต่อลงกาวนะครับ เครื่องใช้ไฟฟ้าที่ไม่ต้องต่อลงกาว ก็คือเครื่องใช้ไฟฟ้าประเภทที่สองนะครับ เช่นนะครับวิทยุ โทรทัศน์พัดลมนะครับ คือถ้าเป็นเครื่องใช้ไฟฟ้า ที่ไม่ต้องต่อลงกราวเนี่ย นะครับ จะมีสัญลักษณ์ตัวนี้นะครับ สัญลักษณ์ตัวนี้ก็คือเป็นสัญลักษณ์ของฉนวนสองชั้นนะครับ หมายความว่า โอกาสที่คนจะโดนไฟดูดเนื่องจากการใช้เครื่องใช้ไฟฟ้าเหล่านี้นะครับ เป็นไปได้ยากมากนะครับเพราะว่าโครงของฉนวนเนี่ยมีสองชั้นนะครับ ยกตัวอย่างเช่นโทรทัศน์อย่างเงี้ยครับ มันจะถูกห่อหุ้มด้วย วัสดุที่เป็นฉนวนนะครับเพราะฉะนั้นโอกาสที่เราจะโดนไฟดูดก็คือเราก็ต้องต้องถอดนะครับต้องถอดด้านหลังออกอะไรเงี้ยครับแล้วก็ไปสัมผัสมัน นะครับซึ่งการถอดฉนวนออกก็คือเหมือนกับว่า เราเราถอดฉนวน ออกไปนะครับแต่จริงๆแล้วเนี่ย มันเป็นฉนวนสองชั้นอยู่แล้วนะครับโอกาสที่เราจะโดนไฟดูดนะครับเป็นไปได้ยากนะครับ นะครับเพราะฉะนั้นถ้ามีเจอสัญลักษณ์อย่างนี้นะครับก็คือ อ ไม่จำเป็นต้องต่อลงดินที่เครื่องใช้ไฟฟ้านั้นนะครับ หรืออีกประเภทหนึ่งนะครับก็คือเครื่องใช้ไฟฟ้าที่เป็นสัญลักษณ์นี้นะครับ สองสัญลักษณ์นี้ออกออกสอบนะครับ ถ้าเจอสัญลักษณ์นี้แสดงว่าเครื่องใช้ไฟฟ้าตัวนี้นะครับเป็นเครื่องใช้ไฟฟ้าที่ใช้แรงดันต่ำนะครับก็คือใช้แรงดันทำงานแค่ห้าสิบโวลต์นะครับซึ่ง ถ้าเป็น แรงดัน ที่ ต่ำกว่าห้าสิบโวลต์เนี่ยนะครับถือเป็นแรงดันที่ปลอดภัยนะครับ เราไม่มีอันตรายเกิดขึ้นมานะครับถ้าเกิดว่าแรงดันไฟฟ้าต่ำกว่าห้าสิบโวลต์นะครับดังนั้นก็ไม่จำเป็นต้องต่อลงกราวนะครับ ตัวอย่างเครื่องใช้ไฟฟ้าที่ใช้แรงดันน้อยกว่าห้าสิบโวลต์ก็เช่นเครื่องโกนหนวดนะครับ แล้วก็โทรศัพท์นะครับเป็นต้นนะครับ ทีนี้วิธีการต่อลงดินนะครับการต่อลงดินนะครับ อันนี้ก็คือยกตัวอย่างนะครับยกตัวอย่างเป็นตู้นะครับอันนี้ตู้ตู้ consumer unit นะครับตัวตู้ consumer unit ลักษณะของการต่อลงดินนะครับ นะครับจะต้องต่อกราว นะครับ นะ ที่เครื่องตัดวงจรตัวแรกของตู้เมนนะครับตู้ main switch นะครับก็หมายความว่าการต่อลงดินเนี่ยจะต้องอยู่ภายใน ขอบเขตนะครับของ main นะครับ main circuit breaker เท่านั้นนะครับเท่านั้นนะครับ นี้เดี๋ยวอาจารย์จะอธิบายนะครับวิธีการต่อ นะครับวงจร ภายในตู้ circuit breaker นะครับ นี่ขยายรูปนิดหนึ่งนะครับ จะเห็นว่าตัวนี้ก็คือมิเตอร์นะครับตัวนี้คือมิเตอร์ของการไฟฟ้านะครับ มิเตอร์ของการไฟฟ้าก็จะจ่ายไฟให้เราสองเส้นใช่ไหมครับ ก็จะมีสาย นิวตัน นะครับ แล้วก็สายลายใช่ไหมครับ ตัวสายลายเนี่ยนะครับเราก็ ต่อตรงมาเลยนะครับ ไม่ต้องพักนะ ไม่ต้องพักที่บาร์ใดๆเลยนะครับ ต่อตรงเข้ามาที่ main breaker ฝั่งลายใช่ไหมครับ อันนี้ก็คือเป็นลักษณะการอ้อมนะครับ ไม่ได้หมายถึงว่าต่อในบาร์นี้นะครับ ก็คือต่อตรงมาเลย ต่อตรงเข้ามาที่ main breaker ฝั่งลายนะครับ ส่วนสาย neutral นะครับ สาย neutral ของการไฟฟ้าเนี่ยจะจำเป็นจะต้องมาพักที่บาร์ก่อน บาร์ตัวนี้ก็คือ bar ground นะครับ bar ground นะครับ แล้ว ถึงต่อจาก bar ground นะครับ ไปเข้า main breaker นะครับ ฝั่ง neutral นะครับ อันนี้ฝั่ง neutral นะครับ จากนั้นนะครับเราก็ เดินสาย neutral นะครับ ไปที่ bar neutral นะครับ อันนี้ก็คือ bar neutral ใช่ไหมครับ ตัวนี้ก็จะเป็นการเชื่อมต่อนะครับ เป็นอุปกรณ์เชื่อมต่อ ลายนะครับของ main breaker เข้ากับ เบรกเกอร์ย่อยนะครับ เพราะฉะนั้นตัว main breaker ย่อยก็จะมีไฟเข้าไป ด้านนี้ใช่ไหมครับ โอเค ทีนี้ ground อยู่ตรงไหนนะครับ ก็คือ ground เนี่ยจะแยกออกเป็นสองส่วนภายในตู้นี้นะครับ ก็คือ ground ของระบบอันนี้อันนี้เรียกว่า ground ของระบบ ground ของระบบหมายความว่า เราใช้สาย ground นะครับ ต่อจาก bar ground เนี่ย นะครับ ออกไป ลงดินนะครับ ปักแท่ง ground rod นะครับ ลงดินไปนะครับ อันนี้เรียกว่าสายดินของระบบ โอเคนะครับ ทีนี้ ถ้าเราจะ เดินไฟไปหาอุปกรณ์ไฟฟ้านะครับ เช่น อาจจะเป็นปั๊มน้ำใช่ไหมครับ ปั๊มน้ำปั๊มน้ำเราก็ต้องให้ไฟสายลายใช่ไหมครับสมมติว่าสายลายเราดึงมาจากเบรกเกอร์ย่อยลูกนี้นะครับ อันนี้ก็คือให้ ให้ให้ให้ไฟนะครับสายลาย neutral ก็ต้องดึงดึงมาจาก bar neutral ใช่ไหมครับ กาวก็ต้องดึงมาจาก bar ground นะครับ นะครับ เพราะฉะนั้นนักศึกษาจะเห็นว่าที่อุปกรณ์ไฟฟ้าเนี่ยนะครับ ห้ามต่อ ground นะครับ ห้ามต่อ ground โดยเหมือนเดิมเหมือนกับว่าแบบเราไปปักแท่งกาวต่างหากอย่างนี้ ที่เครื่องใช้ไฟฟ้าอย่างนี้ผิดนะครับ ไม่ได้นะครับ ก็คือให้นักศึกษาดึงสายกาวมาจาก bar ground นะครับของตู้ consumer unit นะครับ เพราะฉะนั้นสายกราวตรงนี้ก็เลยเรียกว่าสายกาวของอุปกรณ์ไฟฟ้า นะครับ เพราะฉะนั้นภายในตู้นี้จะมีสายกาวอยู่สองประเภทก็คือ กาวของระบบที่ต้องปักลงดิน กับกาวของอุปกรณ์ไฟฟ้านะครับ นี่ก็จะเป็นวิธีการต่อนะครับภายในตู้นะครับ consumer unit นะครับ consumer unit ทีนี้ การต่อลงกาวของ ระบบก็คือเส้นนี้ใช่ไหมครับเนี่ยเส้นนี้การต่อลงกาวของระบบ ก็คือ เดินสายออกไปด้านนอกของอาคารใช่ไหมครับ เพื่อที่จะไปเชื่อมต่อกับแท่ง ground rod ใช่ไหมครับ ตัวนี้คือแท่ง ground rod นะครับ เป็นแท่งทองแดงนะครับ แล้วก็ปักลึกลงไปในดินใช่ไหมครับ ตัวนี้คือสายกาว สายกาวตัวนี้มาจากไหนก็คือมาจากตู้ consumer unit ใช่ไหมครับ ก็เดินมาเชื่อมถึงกันตรงนี้นะครับ การเชื่อมถึงกันถ้าเป็นตามรูปนี้ก็คือเขาใช้ตัว clamp นะครับ ตัว clamp เป็นตัวยึดระหว่างสายไฟกับแท่ง ground rod นะครับ แต่ว่า มันมีข้อเสียก็คือว่าเมื่อเราใช้ไปนานๆไปหลายปีนะครับ ก็คือแผ่นดินมันจะมีการสะเทือนนะครับ ก็จะทำให้แท่งอะไรครับทำให้ clamp ตัวนี้หลวม พอหลวมปุ๊บก็จะทำให้สายทองแดงนะครับ อาจจะอา อาจจะต่อกับแท่งกาวไม่สนิท ก็จะทำให้ระบบกาวของเราเนี่ยเหมือนมีความต้านทานนะครับ เพราะฉะนั้นกระแสที่ไหลลงกาวก็จะไหลไม่สะดวกนะครับ โอกาสที่คนจะโดนไฟดูดก็มีนะครับ นั้นวิธีการแนะนำก็คือเราอาจจะใช้เป็น ลักษณะของเบ้าหลอมนะครับ เบ้าหลอม ตัวเบ้าหลอมเนี่ยนะครับก็คือมัน จะทำหน้าที่นะครับ หลอมรวมนะครับโลหะทองแดงของสายกราวของระบบกับแท่งทองแดงตรงนี้เข้าด้วยกันนะครับ เพราะฉะนั้นโอกาสที่มันจะหลุดออกจากกันนะครับ ก็เป็นไปได้ยากมากนะครับ ก็ตัวนี้หาซื้อได้ตามร้านอุปกรณ์ไฟฟ้าได้ทั่วไปนะครับ ทีนี้วิธีการติดตั้งสายดินนะครับ วิธีการติดตั้งสายดินที่ถูกต้องนะครับ ก็คือข้อหนึ่งนะครับ ภายในอาคารหลังเดียวกันนะครับ ก็คือไม่ว่าจะเป็นบ้านหนึ่งหลังนะครับ ตึกหนึ่งตึกนะครับ ต้องต่อลงดินได้แค่จุดเดียว นะครับ ต่อลงดินได้แค่จุดเดียว อย่างที่อาจารย์บอกนะครับ ก็คือต่อลงดินที่ ที่ตู้ consumer unit นะครับ หรือตู้อะไรครับ ตู้ load center นะครับ ถ้าเครื่องใช้ไฟฟ้าใหญ่หน่อยนะครับ หรือว่าตู้ เอ็ม ดี บี นะครับ ถ้าเป็นคอนโดขนาดใหญ่ นะครับ สายดินกับสายศูนย์ต่อร่วมกันที่ตู้เมนนะครับ อันนี้ก็คือเป็นสำหรับคอนโดใหญ่นะครับ คอนโดขนาดใหญ่ ถ้าถ้าอยู่ในห้องคอนโดขนาดใหญ่เป็นเป็นห้อง ห้องพักนะครับ ที่ตู้เนี่ยนะครับ ที่ตู้ consumer unit เนี่ยนะครับ เราไม่ต้องต่อสาย นิวตันกับสายดินร่วมกันตรงนั้นเลยนะครับ เพราะว่าสายดินเนี่ยมันจะถูกต่อขึ้นมาแล้วนะครับ จากตู้ เอ็ม ดี บี ที่คุมอาคารหลังนั้นนะครับ ตรงนี้ก็คือว่า ไม่ควรต่อโครงโลหะของเครื่องใช้ไฟฟ้าให้ลงดินโดยตรงนะครับ เพราะว่าอย่างที่อาจารย์บอกครับว่าสายดินของอุปกรณ์ไฟฟ้านะครับ ให้เราเดิน มาจาก bar ground นะครับของตู้ consumer unit นะครับ สำหรับการติดตั้งเครื่องตัดไฟรั่วนะครับ เราก็สามารถติดตั้งเพิ่มเติมได้นะครับ คือลงกาวเนี่ยนะครับ กฎหมายบังคับว่าต้องมีอยู่แล้วนะครับ แต่ว่าถ้าเราอยากให้มีความปลอดภัยมากยิ่งขึ้น ก็อาจจะติดเครื่องตัดไฟรั่วเพิ่มขึ้นไปก็ได้นะครับ โอเคนะครับ ตรงนี้ก็อ่านเพิ่มเติมนะ ตรงนี้ออกสอบค่อนข้างเยอะนะครับ ออกสอบค่อนข้างเยอะหลายข้อนะครับ สี่ถึงห้า ข้อนะครับอ่ะเรามาดูก่อนนะครับ อันแรกก็คือ ขนาดของสายดิน ขนาดของสายดินของระบบนะครับ อันนี้คือสายดินของระบบ ก็คือสายดิน สายดินเส้นนี้นะครับเนี่ยสายดินเส้นนี้ นะครับ อันนี้อันนี้คือสายดินของระบบใช่ไหมครับ สายดินของระบบต้องมีขนาดไม่เล็กกว่าเท่าไหร่นะครับ ตามกฎหมายนะครับ ตามกฎหมายแล้วสายดินของระบบต้องมีขนาดไม่เล็กกว่า สิบ นะครับ สิบ ตารางมิลลิเมตร นะครับ แต่ไม่ได้หมายความว่าจะต้องใช้ สิบ ตลอดไปนะครับ เดี๋ยวอาจารย์มีตารางเทียบให้ดูนะครับว่า จะใช้เบอร์อะไรนะครับ แต่ว่าห้ามเล็กกว่าเบอร์สิบนะครับ ต่อไปอันนี้สายดินของระบบนะครับ ต่อไปคือหลักดินนะครับ หรือแท่งกาวนะครับ แท่งกาวก็คือแท่งกาวหลอด นะครับ ก็คือแท่งนี้นะครับที่ปักลงไปในดินนะครับ ตัวแท่งกาวหลอดเนี่ยนะครับ ไซส์ของมันนะครับก็คือความโตนะครับ ความโตก็คือมีขนาดไม่น้อยกว่า ห้าทับแปด นิ้วนะครับ ความโตนะครับ ห้าทับแปด นิ้ว ความยาวนะครับก็คือ สองเมตรสี่สิบ นะครับ สองเมตรสี่สิบ หรือ สองร้อยสี่สิบ เซนติเมตรนะครับ นี่คือความยาวนะครับ ต่อไปนะครับก็คือ สำหรับสายดินของอุปกรณ์ไฟฟ้านะครับ ก็คือสายดินที่เราเดินจากอะไรฮะจากบาร์กาวไปหาเครื่องใช้ไฟฟ้านะครับ เช่นเดินไปหาเครื่องทำน้ำอุ่นอะไรพวกนี้นะครับ จะต้องมีขนาดไม่เล็กกว่า หนึ่งจุดห้า นะครับ จะต้องมีขนาดไม่เล็กกว่า หนึ่งจุดห้า นะครับ แต่ไม่ได้หมายความว่าให้ยึด หนึ่งจุดห้า เป็นสรณะนะครับ เดี๋ยวมีตารางเทียบให้ดูนะครับ แต่ห้ามเล็กกว่า หนึ่งจุดห้า นะครับ ส่วนความต้านทานของดินนะครับ ก็คือ ดินเนี่ยนะครับ ตัวดินนะครับ มันจะมีความต้านทานของมันอยู่นะครับ ก็จะมีเครื่องวัดความต้านทานของดินอยู่นะครับ ความต้านทานของดินตามมาตรฐานแล้วจะต้องมีค่าไม่เกิน ห้า โอห์มนะครับ ต้องไม่เกิน ห้า โอห์มนะครับ ตอนนี้ก็ออกสอบประมาณ ห้าถึงหก ข้อนะครับ ทีนี้ที่อาจารย์พูดเมื่อสักครู่นี้นะครับว่ามันมีสายกาวอยู่สองชนิดใช่ไหมครับ ชนิดที่หนึ่งก็คือสายกาวของระบบใช่ไหมครับ สายกาวของระบบก็คือสายกาวที่เดินจากตู้ consumer unit นะครับ ไป ปัก ลงในแท่งกาวใช่ไหมครับ ที่อาจารย์บอกเมื่อกี้ก็คือต้องมีขนาดไม่เล็กกว่าเบอร์อะไรครับ เบอร์สิบถูกไหมครับ เบอร์สิบ แต่นะครับ เบอร์สิบไม่ได้เป็นสรณะนะครับ วิธีการพิจารณาขนาดของสายดินของระบบ ให้ดูสายเมนเข้าอาคารนะครับ ขนาดของสายเมนเข้าอาคารนะครับ ตัวอย่างเช่น ถ้าบ้านเรามีขนาดไม่ใหญ่มากนักนะครับ ถ้าบ้านเราใช้สายเมนเข้าอาคารเป็นเบอร์สมมุตินะครับ เบอร์สายเมนเข้าอาคารเป็นเบอร์สิบหก เบอร์สิบหกนะครับเบอร์สิบหก นะครับก็ เอาเบอร์ยี่สิบห้าก็ได้นะครับสมมติว่าเบอร์ยี่สิบห้า สายเมนเข้าอาคารเบอร์ยี่สิบห้า เพราะฉะนั้นเบอร์ยี่สิบห้านักศึกษาก็มาดูตรงนี้ใช่ไหมครับเบอร์ยี่สิบห้าก็คือไม่เกินสามสิบห้าใช่ไหมครับ นะครับก็ใช้เบอร์สิบใช่ไหมครับ หรือถ้าสาย ไฟเข้าอาคารเป็นเบอร์สิบใช่ไหมครับ ก็ก็ยังอยู่ใน range นี้อยู่นะครับ สิบ สิบหกอะไรเงี้ยก็คือไม่เกิน สิบใช่ไหมครับสายกาว แต่ถ้าตึกเราใหญ่ขึ้นใช่ไหมครับตึกสมมติเราเป็นตึกใหญ่ใช่ไหมครับสมมติว่าสายสายเมนของเราเบอร์เจ็ดสิบสายเมนเข้าอาคารเบอร์เจ็ดสิบ เบอร์เจ็ดสิบนักศึกษาก็ต้องมาดูที่ range นี้ใช่ไหมครับ ตัวนี้ก็คือ มากกว่าห้าสิบแต่ไม่เกินเก้าสิบห้าใช่ไหมครับเพราะนั้นสายดินสายดิน ของระบบก็ต้องใช้เบอร์ยี่สิบห้า เห็นไหมครับ ถ้าเป็นสายเบอร์ สองร้อย สองร้อย สองร้อยนักศึกษาก็ต้องใช้สายดินเบอร์ห้าสิบเห็นไหมครับเพราะฉะนั้นสายดินของระบบเนี่ยมันก็จะ vary ไป ไปตามอะไรครับไปตามขนาดของสายเมนเข้าอาคารนะครับก็ให้ใช้ตารางตัวนี้เป็นตัวเทียบ นะครับ ก็คือสายนี้นะครับสายดินของระบบ ต่อไปสายดินของอุปกรณ์ไฟฟ้านะครับสายดินของอุปกรณ์ไฟฟ้าก็มีอีกตารางหนึ่งใช่ไหมครับ ตัวสายดินของอุปกรณ์ไฟฟ้าเนี่ยให้เรามองที่เบรกเกอร์ที่คุมมันนะครับเช่น ตัวนี้ เป็นสมมุติเป็นปั๊มน้ำนะครับเป็นปั๊มน้ำ เราก็ดูว่าเบรกเกอร์นะครับเบรกเกอร์ที่คุมปั๊มน้ำตัวนี้นะครับมีค่ากี่แอมป์ นะครับสมมุติว่าเบรกเกอร์ตัวนี้ เป็นสิบหกแอมป์สมมตินะครับ เบรกเกอร์ตัวนี้สิบหกแอมป์ นักศึกษาก็ไปเอาขนาดเบรกเกอร์สิบหกแอมป์ตัวนี้ไปเปิดตารางนะครับเปิดตารางตัวนี้นะครับ สิบหกแอมป์สิบหกแอมป์ก็คือ range นี้ใช่ไหมครับสิบหกแอมป์ เพราะฉะนั้นนักศึกษาก็จะได้สายอะไรครับสายกาวเบอร์ หนึ่งจุดห้า นะครับซึ่งตามกฎหมายก็คือห้ามเล็กกว่า หนึ่งจุดห้า อยู่แล้วนะครับ แต่ว่าถ้าเครื่องใช้ไฟฟ้ามีขนาดใหญ่ขึ้นนะครับเช่น เครื่องทำน้ำอุ่นอย่างเงี้ยครับเครื่องทำน้ำอุ่น สมมติว่าเราใช้เบรกเกอร์คุมมัน ยี่สิบ แอมป์นะครับยี่สิบ แอมป์เพราะฉะนั้นสายกราวก็จะต้องเป็น สองจุดห้า นะครับ ดังนั้นสายกาวก็จะมีขนาดใหญ่ขึ้นสายกาวของอุปกรณ์ไฟฟ้านะครับก็จะมีขนาดใหญ่ขึ้นเมื่อเบรกเกอร์ที่คุมมันมีขนาดใหญ่ขึ้นนั่นเองก็ให้ดูจากตารางตัวนี้นะครับ ตัวนี้นะครับเป็น ภาพโดยสรุปคร่าวๆนะครับ กรณีที่ว่าเป็นลักษณะของคอนโดมิเนียมนะครับคอนโดมิเนียม การต่อลงกาวจะทำอย่างไรนะครับ ก็คือ อันนี้คือไฟจากการไฟฟ้าเข้ามาใช่ไหมครับไฟจากการไฟฟ้าเข้ามา ก็ผ่านหม้อแปลงใช่ไหมครับที่ผ่านหม้อแปลงที่ที่หม้อแปลงมันก็ต้องมีการต่อลงดินนะครับแต่เราไม่ต้องทำนะครับ ก็คือการไฟฟ้าก็ทำไว้อยู่แล้วนะครับ ก็คือที่หม้อแปลงก็จะมีการต่อลงดิน จากหม้อแปลงก็จะไปเข้าไปที่ตู้ เอ็ม ดี บี นะครับตู้ เอ็ม ดี บี สมมุติว่าเป็นตึก สี่ชั้นใช่ไหมครับตึกสี่ชั้น ชั้นล่างก็จะต้องมีตู้ เอ็ม ดี บี นะครับเรียกว่า Main ตู้ เอ็ม ดี บี ย่อมาจาก Main Distribution Board นะครับก็คือตู้ควบคุมไฟฟ้าหลัก เพราะฉะนั้นการต่อกาวก็จะต้องต่อที่ ตู้ควบคุมไฟฟ้าหลักก็คือ ตู้แรกที่รับไฟจากหม้อแปลงนะครับต้องต่อลงกาว ตรงนี้นะครับก็จะมีการเดินสายกาวของระบบนะครับไปลงแท่งกาวหลอด นะครับเห็นไหมครับต่อต่อที่ตู้ตรงนี้จุดเดียวนะครับต่อที่ตู้ตรงนี้จุดเดียว จากนั้นสมมุติว่าเรามีชั้นที่สองใช่ไหมครับชั้นที่สองก็ต้องมีตู้ควบคุมไฟของชั้นที่สองอีกใช่ไหมครับ อาจจะเป็นตู้ load center อะไรเงี้ยครับ ตู้ load center ตรงนี้นะครับเอากาวมาจากไหน เขาก็ต้องต่อกราวจากอะไรครับ ต่อกราวจากตู้ เอ็ม ดี บี นะครับไปเข้า bar ground นะครับของตู้ load center นะครับหรือถ้ามี ห้องย่อยอีกห้องย่อยอีกนะครับห้องย่อยห้องย่อยเป็น consumer unit อีกเราก็ต่อกราวจากอะไรครับจาก load center ไปหา ตู้ consumer unit อีกนะครับ ตัวนี้คือเครื่องใช้ไฟฟ้าละนะครับไม่ว่าจะเป็นระบบแสงสว่างระบบปลั๊กอะไรก็แล้วแต่เนี่ยพวกนี้ก็จะเอากาวมาจากไหนครับเอากาวมาจากตู้ consumer unit หรือว่าตู้ load center นั่นเอง นั้นภาพรวมก็จะเห็นว่ามันมีการต่อลงกาวแค่จุดเดียวใช่ไหมครับทั้งอาคาร นะครับแล้วใช้วิธีการเดินสายกาว ไปหาแผง main switch ต่างๆนะครับโดยที่ เครื่องใช้ไฟฟ้าก็จะดึง ground ต่อจากแผง main switch ดังกล่าว นะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดกระแสไฟรั่วขึ้นมาเนี่ยมันจะลงลง ground ที่ตู้ เอ็ม ดี บี ที่ที่จุดจุดเดียวนะครับก็จะทำให้ระบบของเรานะครับมีความ มีเสถียรภาพก็คือความน่าเชื่อถือนะครับในการใช้งานแล้วก็มีความปลอดภัยต่อผู้ใช้งาน ด้วยนะครับ โอเคนะครับอันนี้ก็จะเป็นในเรื่องของการต่อลงดินครับ